สวัสดีครับ วันนี้พามาชม อู่ต่อรถครับ บอยเจริญการช่างครับ ขึ้นตู้ มาชมครับ ตู้สแตนเลสครับ ให้ดูงานครับ ต้องดูตั้งแต่ตอนขึ้นตู้ครับ นี่ ต้องดูแบบนี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าครับ พาไปชมคันที่เซ็ตแล้ว คลิปนี้ดูช่างขึ้นตู้ไปก่อน ตัวนี้เป็นตู้6 ฟุต 4ครับ สเปคใหญ่มาตรฐาน ดูครับ งาน แจ๋วเลยอะ คานตัวนี้เป็นสแตนเลสครับ เงาเลย ตัวนี้คานจะเป็น เหล็กครับคานเหล็ก ถ้าเหล็กก็น่าจะถูกลงอีกนิดครับ ตัวนี้จะเป็น เลสครับสแตนเลสทั้งใบ ใครอยากลดต้นทุนไปนิดนึงก็ ใช้เป็นเหล็กครับ ชุดตะแกรง โอ้ คมอะแหลมมากเลย กันไว้ ใส่กันไว้ เดี๋ยวใครมาชน คลิปหน้าครับ พาไปชมคันนู้น ตู้แอร์ คลิปนี้ดูช่างก่อน ขึ้นช่วงล่าง ช่างเลิกกี่โมงครับเนี่ย
5 โมง
เลิก5 โมง ช่วงล่างขึ้นคนเดียวเลยเหรอ ใช้เวลานานไหมครับ
ก็ เอาสมบูรณ์เลยก็25 วัน
25 วัน
มีครบหมดเลย
ครบหมดเลย
เอาตู้ขึ้นมาขี่ได้เลย ขาดปั๊มขาดอะไรครบ
ตัวนี้ roller เท่าไหร่11ลูก
11
11ลูกล้อน้ำ20
20
สเตอร์ส่วนมากจะเป็น
แนะนำ 20 18ได้หมดแล้วแต่เลือก
สเตอร์29
ได้29 2
ได้เป็นของแมงป่องครับ นี่ครับ
ภาคตัวใหม่
ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดเลยใช่ไหม สวยมากครับ7 นิ้วครึ่งนี่ใบ
7 นิ้วครึ่งกับ6 นิ้วครึ่ง
ตัวนี้ใบเท่าไหร่ถ้า7 นิ้วครึ่ง
ต้องใบ7
ใบ7ตัวนี้ไอ
อันนี้อะไรลูกค้า
โอ้
ขาย
ชุดท่อน้ำพุ
ปีนึงออกเยอะเยอะ เพราะลูกดาวก็เยอะลูกดาวเป็นร้อยเลย ปีแล้วน่าจะ50 ชุดน่าจะได้ ลูกค้าสั่ง
ครับ ช่างขึ้นตู้ไปไหนแล้วล่ะ
กลับไปแล้ว
กลับไปแล้ว
เจ้าพี่ไม่อยู่หนีหมดอ่ะ
อืม
ก็หาทีละคนสองคน
ครับ เรามาดู ชุดปากครับ
อันนี้ฝากลูกค้า
อ๋อ ลูกค้าสั่งใช่ไหม
น่าจะสั่ง แค่นี้แหละ
อ๋อ ลูกค้าเอาแค่นี้
สั่งได้ทุกชิ้นอะไร มันจะเท่าไทยเจริญ
โอ้ คือว่าใส่รถอู่นี่ใส่กันได้ไหม ใส่กันได้หมดไหม
ต้องไทยเจริญนะได้
ครับ
แต่ว่าสามารถสั่ง ช่วงนี้ได้ช่วงปากทางเข้า
ครับ
ปากเนี่ยเท่ากันหมดแหละ ทุกอู่จะใกล้เคียงกัน มันมีช่องตรงนี้ใหญ่กับเล็กนั่นเอง
ครับ
ต้องลูกค้าสั่งมาแล้วก็หดเข้าไป
เดี๋ยวคลิปหน้าพาไปชมคันนี้ นี่ตู้แอร์ ฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยครับ ฝากกดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวไปชม คันนี้ครับ คลิปหน้า สวัสดีครับ